ทศชาติชาดก เรื่องพระเตมีย์ ผู้ยิ่งด้วยเนกขัมมบารมี ตอนที่ 12จากตอนที่แล้ว พระเจ้ากาสิกราช ครั้นทรงสดับคำกราบทูลของโหราจารย์ว่า พระราชกุมารเป็นกาลกินี ถ้ายังทรงเลี้ยงไว้ต่อไป ก็จะบังเกิดภัยต่อพระองค์เอง รวมถึงพระอัครมเหสี จึงทรงเชื่อสนิท และทรงหวาดหวั่นต่อพยันตรายที่จะเกิดขึ้นยิ่งนัก จึงรีบตรัสถามว่า ถ้าเช่นนั้น เราควรจะทำอย่างไรต่อไปเล่า โหราจารย์เห็นว่า พระราชาทรงเชื่อถือถ้อยคำของตนแล้ว จึงกราบทูลแนะนำทันทีว่า พระองค์อย่าทรงรีรอเลย โปรดสั่งให้นำพระเตมียกุมาร ไปฝังทั้งเป็น ที่ป่าช้าผีดิบนอกเมือง โดยให้ขึ้นบรรทม บนรถอัปมงคล เทียมด้วยม้าอัปมงคล ให้สารถีขับรถนั้นออกไป ทางประตูด้านทิศตะวันตก หากทำได้สำเร็จดังนี้ อันตรายทั้งปวง ก็จะอันตรธานไป ความสวัสดีจะเกิดแก่พระองค์ รวมทั้งพระเศวตฉัตรและพระมเหสี ครั้นพระราชาได้ทรงสดับเช่นนั้น ก็ทรงสะเทือนพระหฤทัยอย่างยิ่ง เพราะถึงอย่างไร พระราชกุมารก็คือพระโอรสของพระองค์เอง ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงทรงลังเลพระหฤทัย ไม่ทราบที่จะรับสั่งประการใด จึงยังทรงนิ่งอยู่ โหราจารย์เห็นว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ หากปล่อยไว้นาน อาจทรงนึกสงสารพระโอรส จนไม่อาจจะทรงรับสั่งอะไรให้เด็ดขาดลงได้ จึงรีบกราบบังคมทูลว่า พระองค์จะเห็นควรอย่างไร ทรงโปรดรับสั่งเถิด พระเจ้ากาสิกราชได้ทรงสดับเช่นนั้น ก็ทรงตั้งสติ ลุกขึ้นจากพระแท่นบัลลังก์ เสด็จประทับยืนขึ้น แล้วตรัสกับโหราจารย์ว่า ความสงบสุขของบ้านเมือง ย่อมสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ขอท่านอาจารย์ จงทำตามที่เห็นสมควรเถิด จากนั้นก็เสด็จออกไปจากท้องพระโรง กลับคืนสู่พระตำหนักของพระองค์ทันที ทันทีที่พระนางจันทาเทวีได้ทรงสดับเรื่องนั้น ก็ทรงตกพระทัยจนแทบสิ้นสติ รีบเสด็จเข้าเฝ้าพระสวามี กราบทูลทัดทานทั้งน้ำตาว่า ขอทรงโปรดยับยั้งไว้ก่อนเถิด ขอพระองค์ทรงตรองดูก่อน ว่าที่ผ่านมา พระโอรสเคยทำความเดือดร้อนให้แก่ใครบ้าง ทำไมถึงจะต้องรับสั่งให้ฝังเธอทั้งเป็น ขอพระองค์จงรอก่อน พระนางเจ้าจันทาเทวี เมื่อทรงสดับพระดำรัสยืนยันเช่นเดิมว่า ไม่ได้ เราตรัสคำใดไปแล้ว จะต้องเป็นคำนั้น มิเช่นนั้นคนทั้งหลายจะเชื่อถือถ้อยคำของเราหรือ จึงกราบทูลด้วยพระสุรเสียงเจือเศร้าว่า ข้าแต่ทูลกระหม่อม เมื่อครั้งที่หม่อมฉันประสูติพระโอรส พระองค์ได้ทรงพระราชทานพรแก่หม่อมฉัน พระองค์ยังทรงจำได้หรือไม่เพคะ เราจำได้พระเทวี ครั้นหม่อมฉันรับแล้ว ก็ได้ถวายฝากพรนั้นแก่พระองค์ไว้ ขอพระองค์โปรดพระราชทานพรนั้น แก่หม่อมฉันในบัดนี้เถิดเพคะ พระราชาตรัสว่า พระเทวี เธอปรารถนาสิ่งใด ขอจงเลือกเอาตามใจชอบเถิด พระนางกราบทูลว่า ถ้าเช่นนั้น ขอพระองค์โปรดพระราชทานราชสมบัติ แก่ลูกของหม่อมฉันเถิด พระราชาทรงอัดอั้นพระหฤทัย จึงได้แต่ตรัสเป็นนัยยะว่า ดูก่อนพระเทวี กาสิกรัฐ เป็นมหานครที่กว้างใหญ่ไพศาล คับข้างด้วยชาวประชา มีอาคารบ้านเรือนปราสาทราชฐาน ล้วนงดงามเป็นระเบียบเรียบร้อย อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ควรแก่การสถาปนาเป็นมหาอาณาจักร ดูก่อนพระเทวี ก็ราชสมบัติแห่งมหาอาณาจักรอันสูงค่าเช่นนี้ จะคู่ควรแก่คนง่อยเปลี้ยหรือ หาไม่ได้เพคะ เตมียกุมารลูกของหม่อมฉันน่ะ มิได้เป็นคนง่อยเปลี้ย จริงอยู่พระเทวี แม้ลูกเราจะไม่ใช่คนง่อยเปลี้ย แต่ก็ไม่อาจครองราชสมบัติได้หรอก พระเทวีจึงทูลถามว่า เพราะเหตุไรเพคะ พระเทวี เธอจงฟังให้ดี ลูกของเราเป็นกาลกินี เจ้าก็ทราบมิใช่หรือว่า คนกาลกินีน่ะ มิอาจเป็นมิ่งขวัญของทวยราชได้หรอก พระราชดำรัสของพระสวามี